สวัสดีวัยรุ่นการจัดกลุ่มที่ว่างในการออกแบบสถาปัตยกรรม Spatial Organization จากคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างที่ว่างไปแล้วเนาะแต่ในงานออกแบบของเราอ่ะมีความซับซ้อนมากกว่านั้นนะครับกิจกรรมเราเยอะ ฟังก์ชันเราหลากหลายเวลาเราเริ่มออกแบบเนี่ยเรามักจะมองมันแยกออกจากกันเป็นส่วนๆใช่ไหมแล้วก็พยายามจัดการกับที่ว่างเหล่านี้ลงบนที่ตั้งตามการวิเคราะห์ site ตาม intention ของเราตามคอนเซปต์อะไรพวกเนี้ยใช่เปล่าใช่แหละจังหวะนี้แหละครับมันมีเครื่องมือมีวิธีการจัดการกับที่ว่างเหล่านี้อยู่เพื่อช่วยให้เราออกแบบได้ง่ายขึ้นเราจัดการกับที่ว่างเหล่านั้นได้ลงตัวมากกว่าเดิมนะครับบอกไว้ก่อนจากหนังสือ Form Space Order ของ DK Ching เนี่ยนะครับเขาจำแนกวิธีการ organize ไว้ 5 แบบด้วยกันซึ่งมันเป็นแค่พื้นฐานนะครับถึงเวลาแล้วเราจะใช้อย่างไรจะปรับปรุงอย่างไรก็ได้เนาะตามสบายเราเลยก่อนจะเริ่มอธิบายนะครับไดอะแกรมที่จะเกิดขึ้นในวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นมุมมองจากด้านบนเนาะเป็นมุมมองผังนะครับมุมมอง top view นะมาวิธีการแรก Centralized Organization คือการจัดวางแบบรวมสู่ศูนย์กลางมีที่ว่างย่อยๆวางตัวรายล้อมที่ว่างหลักอยู่ทำหน้าที่ให้ที่ว่างหลักเนี่ยมีความโดดเด่นถูกเน้นย้ำให้เห็นถึงความสำคัญมากขึ้นในขณะที่เราออกแบบเนี่ยเราสามารถปรับแต่งมันได้ขยับ ขยาย เปลี่ยนรูปร่างของที่ว่างเหล่านั้นให้เหมาะสมกับการออกแบบของเราได้นะครับแล้วลักษณะการใช้งานนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการแบ่งขอบเขตและการปิดล้อมปิดกั้นอีกทีหนึ่งนะครับเราอาจจะให้คนเดินผ่านแต่ละสเปซก่อนก็ได้อ้อมก่อนแล้วค่อยเข้ามาถึงตรงกลางนะครับหรือว่าเราจะออกแบบให้เดินเข้ามาตรงๆแกรนๆเลยก็ได้เนาะ ตัวอย่างงาน Centralized เช่นการจัดผังเมือง การจัดผังวัด บ้านแบบจีนก็ใช่ หรือว่าการจัด interior ของบ้านก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไปต่อที่วิธีที่ 2 Linear Organization เป็นการจัดวางที่ว่างแบบเรียงต่อเนื่องกันเป็นเส้นนะครับจะเรียงติดติดกันหรือจะเว้นระยะบ้างก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงเสมอไปนะครับเฉียงบ้างโค้งบ้างก็ได้หรือจะมีจุดหักเหบ้างก็ได้เปลี่ยนทิศทางมันหน่อยเราอาจจะพัฒนารูปร่างของยูนิตของเราเนี้ยให้มันตอบสนองกับการออกแบบของโครงการเราก็ได้หมดแหละแต่ขอให้เห็นความต่อเนื่องเห็นความเป็นเส้นอยู่นะครับลองมาดูเรื่องการปิดล้อมปิดกั้นหน่อยการจัดแบบ linear เนี่ยถ้าเราเจาะช่องเปิดให้มันต่อเนื่องกันเนี้ยการใช้สอยก็จะเป็นแบบเดินทะลุที่ว่างแต่ละที่ว่างไปใช่ไหมแต่ถ้าเราเจาะทางด้านข้างให้คนเดินออกมาก่อนแล้วค่อยเข้าไปสู่ที่ว่างอื่นๆเนี้ยการใช้งานก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ฉะนั้นการ organize เป็นแบบเดียวกัน แต่ว่าคุณภาพของ space การใช้สอยของพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนาะ อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบมันยังไงใช่ปะพอเห็นภาพไหมครับว่าการ organize มันทำงานยังไง ตัวอย่างงาน linear เช่น การวางผังอาคารขนาดใหญ่ ในภาพเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยนะ หรือว่าเอามาใช้ออกแบบบ้านก็ได้วางผังบ้านเนาะ หรือจัด interior ร้านขายของก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเห็นบ่อยๆ ใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็พวกคอนโดมิเนียม ผังห้องแถว อะไรแบบนี้ใช่ปะรอบๆตัวเราก็มีให้เห็นอยู่นะครับ วิธีที่ 3 radial organization อันนี้จะคล้ายๆกับ centralized นิดๆหน่อยๆ คือว่ามีจุดกลางเหมือนกัน แต่ที่ว่างรอบๆเนี่ยแตกกิ่งออกไปนะครับ เหมือนกับมี linear เนี่ยมาต่อกับจุดกลางนี่แหละ แล้วก็แตกตัวออกไปรอบๆนะครับ ในขณะที่ centralized เนี่ยมันพูดถึงการรวมศูนย์ใช่ไหม มันเป็นการจัดการแบบการรวมศูนย์เนาะ space มันวิ่งเข้าสู่ภายใน แต่ radial เนี่ยจะแผ่ขยายออกสู่ข้างนอกนะครับ การออกแบบก็จะเหมือนกับ 2 วิธีการจัดการข้างต้นนะเนาะ เราสามารถปรับ unit ได้ ขยับระยะเปลี่ยนทิศทาง ปรับเส้นทางให้เหมาะสมกับโครงการของเราที่เราจะออกแบบได้เหมือนกันนะครับ เช่น บ้านหลังนี้ ที่แตกปีกออกไปแยกตามการใช้งานต่างๆ หรือตึกเลขาธิการของยูเนสโกเนี่ยที่จัดที่ว่างแบบ radial เช่นกันนะครับ วิธีต่อมาวิธีที่ 4 Cluster Organization คือการรวมกลุ่มกันของที่ว่าง โดยมีอะไรบางอย่างเนี่ยเป็นจุดเชื่อมโยงกันระหว่างที่ว่างเหล่านั้น แบบว่าดูก็รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันน่ะ การใช้ที่ว่างซ้ำๆกัน รูปร่างคล้ายๆกัน การจัดวางตามแนวแกน ความสมมาตรของผัง การล้อมขอบเขตใหญ่ๆ การทำให้เกิดแพทเทิร์นซ้ำๆ จะมีกลุ่มเดียวหรือแยกเป็นหลายๆ กลุ่มก็ได้ การ organize แบบนี้นะครับ cluster เนี่ยมันมีความคลุมเครือสูงมากเลย มันจะงงๆแบบอะไรก็ได้อะแต่เอาจริงๆมันก็แทบจะอะไรก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือมันไม่ random มันไม่สุ่ม มันไม่ได้มั่วนะครับ มันต้องคิดมาแล้วเนาะ คือการจัดการ space เนี่ยมันสัมพันธ์กับการใช้สอยใช่ไหมเอฟเฟกต่อคนที่เข้าอยู่ในโครงการของเรานะครับ ลองคิดดูดิ ถ้าเรามั่วๆอย่างเงี้ย คนใช้ก็งงตายเลยใช่ปะเราก็ต้องมีวิธีคิดเนาะ หรือว่าเครื่องมืออะไรบางอย่างเนี่ยมาจัดการกับที่ว่างเหล่านั้นหน่อยนะครับ เช่น อาคารพักอาศัยรวมอันนี้ที่ใช้กลุ่มของบ้านดินรูปทรงโดมเนี่ยแม่สีสันสดใสเลยนะ มาจัดเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับ เราดูก็รู้ว่ามันเป็นก้อนเดียวกัน เป็นแก๊งเดียวกันนะเนาะ บ้านน้ำตกที่ใช้ space แนวนอน เกาะเข้ากับแกนกลาง เป็นกลุ่มเป็นก้อนขึ้นไปนะ การจัดกลุ่มของบ้านเรือนไทยก็ใช่เหมือนกัน ระเบียงเป็นตัวเชื่อมที่ว่างต่างๆ เข้าด้วยกันเนาะ หรือว่าการจัด Space Interior ของห้องสมุดในภาพนี้ก็เป็นการ Organize แบบ Cluster เช่นกัน วิธีที่ 5 สุดท้ายแล้วเนาะ Grid Organization จัดที่ว่างเป็นตารางเป็น grid นี่แหละ มันดูเหมือนเรียบๆง่ายๆใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันมีความเป็นไปได้หลากหลายมากนะครับการเพิ่มลด unit การขยับเส้น grid การเว้นระยะการแยกตัวออกมาการซ้อนรูปร่างอื่นๆลงไปใน grid มันเป็นไปได้หมดนั่นแหละครับแต่เราจะต้องเข้าใจวิธีการของเราเนาะว่าเราใช้วิธีการแบบนี้เพื่อตอบคำถามการออกแบบแบบนี้นะครับตัวอย่างเช่นการจัดผังเมืองการแบ่งแปลงตัดถนนเป็นตารางนี่แหละการออกแบบบ้านโดยใช้โครงสร้างเป็นเสาคานเนี่ยที่เป็น grid เนาะแล้วค่อยกั้นผนังเป็น space ภายในหรือการจัด interior ภายใน museum ยิ่งการจัดบูธงานแฟร์เนี่ยยิ่งใช่ใหญ่เลยเนาะเป็น grid จัดๆเลยนะครับ หมดแล้ว 5 อย่างมีแค่นี้ในหนังสือเนี่ยมีแค่นี้เนาะจากวิธีการ organize ทั้ง 5 วิธีการเนี่ยนะครับเอาจริงๆนะพอเรา organize เสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่ได้ออกเป็นงานสถาปัตยกรรมเลยหรอกครับมันก็จะมีเรื่องอื่นๆที่จะต้องคิดร่วมกับการจัดการพื้นที่เหมือนกันสุดท้ายเราก็ต้องคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่คิดถึงการกั้นขอบเขตการปิดล้อมปิดกั้นการใช้สอยความรู้สึกของ space อะไรแบบนี้ลองสังเกตดีๆเราจะเห็นการทำงานร่วมกันของ 3 เรื่องนี้นะ Boundary Enclosure Spatial Relationship แล้วก็ Spatial Organization ใช่ปะขอบเขตและการปิดล้อมปิดกั้นเนี่ยจะส่งผลต่อ Space ส่งผลต่อความรู้สึกใช่ปะ Spatial Relation เนี่ยนะครับจะส่งผลต่อการใช้ระหว่างที่ว่างของแต่ละที่ว่างว่าที่ว่างหนึ่งสัมพันธ์กับที่ว่างหนึ่งอย่างไรเนาะส่วน Spatial Organization เนี่ยคือการจัดการภาพรวมของโครงการทั้งหมดในทุกๆงานเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเหล่านี้นะครับผสมปนเปกันไปหมดนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นการ organization ที่พูดมาตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยนะครับเราพูดถึงการจัดการที่ว่างใช่ไหมซึ่งเราพิจารณาที่ว่างนี้เป็นหน่วยของที่ว่างนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยผมจะพยายามยกตัวอย่างให้งานมันมีหลายสเกลมากๆเลยใช่ไหมตั้งแต่ interior ยาวจนไปถึงผังเมืองนะครับขนาดของหน่วยเนี่ยขนาดของหน่วยที่เราจัดการเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปตามการมองของเรานะครับการมองของผู้ออกแบบเพราะฉะนั้นไอการ organization พวกนี้ เราสามารถปรับเอาไปใช้ได้หลากหลายมากๆแค่เราต้องมองให้ออกว่า unit ที่เราจะจัดการเนี่ยมันคืออะไรหรือถ้าเรามอง unit ของการจัดการเนี่ยเป็นวัตถุหรือเป็นไฟล์ดิจิตอลเราอาจจะเอาไปคิดเอาไปออกแบบเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับตู้เสื้อผ้าก็มีการ organize ใช่ไหมกระเป๋าตังก็มีการ organize เช่นกัน interface มือถือก็มีการ organize นะครับเห็นปะเราจัดการอะไรหลายๆอย่างรอบๆตัวเราเนาะแล้วความคิดของเรา เราก็จัดการกับความคิดของเราได้เช่นกันเนาะเรา organize ความคิดได้เหมือนกันนะครับเริ่มไปไกลแล้วจารอู๋ในการออกแบบที่ว่างเนี่ยนะเราเนี่ยจะไม่ได้จัดการมันในแนวราบอย่างเดียวถูกปะเราต้องคิดถึงมันในแนวตั้งด้วยเหมือนกันนะครับเราก็เอาวิธีการ organize เหล่านี้สามารถนำไปใช้ในการออกแบบในแนวตั้งด้วยเช่นกันถ้าเรามองเห็นเนี่ยเราก็สามารถปรับใช้ได้เนาะคราวนี้ก็อยู่ที่เป้าหมายแหละหรือว่าวัตถุประสงค์เนี่ยว่าเราจะ organize ไปเพื่ออะไร organize อะไร และ organize ไปเพื่ออะไร เอาจริงๆนะครับ การ organization เหล่านี้เป็นเครื่องมือช่วยเราคิดเนาะ ช่วยเราออกแบบนะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยคือเราจัดการพื้นที่เหล่านี้ไปเพื่ออะไรมากกว่า วัตถุประสงค์ของโครงการนั่นแหละ intention อะไรแบบนี้ เราก็ต้องตอบวัตถุประสงค์ของโครงการเราให้ได้ใช่ไหม แล้วก็ให้ไอการ organization เหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นทางความคิดนะครับ เราอาจจะพัฒนามันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนี่ย จนไม่เหลือเค้าเดิมของการ organize 5 แบบนี้ก็ได้ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วแหละ แต่ว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ เรารู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร ถ้าเรามองเห็นทางเลือกในการออกแบบที่ดีกว่า ที่ยอดเยี่ยมมากกว่า เราจะ organize แบบไหนก็ได้เนาะ ไอสิ่งที่ผมพูดมาเนี้ย มันก็คือตัวช่วยในการจัดการกับที่ว่างนั่นแหละ ให้เราช่วยหาวิธีการออกแบบ เครื่องมือในการออกแบบได้ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนผมเรียนเนี่ยเหมือนเดิมเลยอาจารย์สอนอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจ ไม่รู้จะเอาไปใช้ยังไง กว่าจะเก็ตนะครับ ก็ตอนโตแล้วเนาะ ต้องผ่านงานออกแบบมาสักระยะหนึ่งอะถึงเริ่มจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ คือผมเข้าใจว่าเรื่องเหล่านี้นะครับมันเป็นพื้นฐานเนาะ ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะพูดจะสอนในตอนปี1นะครับ ปี1เราก็ไม่ค่อยได้ออกแบบอะไรมากมายใช่ปะยังไม่ได้พูดถึง Space เลย อาจจะเป็นแค่ Object หรือว่าเป็นแค่การจัด Composition อะไรบางอย่างเฉยๆเงี้ย เราพลิกแพลงไม่เป็น เรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นถึงหน่วยที่เราจะต้องจัดการกับมันนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ค่อยได้นึกถึงมันเท่าไหร่ เอาจริง ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า Space คืออะไร Unit คืออะไรวะ ไม่เก็ตอะไม่รู้เรื่อง ภาษาอังกฤษด้วย งง <laughs> ก็นั่นแหละนะครับ หลายๆอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากการมองการสังเกตนี่แหละเนาะ เราก็ฝึกพวกนี้แหละจากการมองงานคนอื่นก็ได้ แล้วเราก็วิเคราะห์ตามวิธีการของเราเนาะ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ เราอาจจะคิดวิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองก็ได้เนาะ ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แล้วเราก็มาคุยกันดีกว่าว่าแบบไหนดีกว่า หรือว่าเรามองงานนี้ยังไง เจ๋งกว่าเนอะหรือจะเอาหลักการพวกนี้ไปจับให้เราเข้าใจงานต่างๆ ได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ พอทำบ่อยๆประสบการณ์เราก็มากขึ้นมาเองนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อวัยรุ่นทุกท่านนะครับ วันนี้แค่นี้แหละ สวัสดี จะว่าไปห้องตัวเองก็ไม่ค่อยได้ organize เท่าไหร่เหมือนกัน <laughs>